สำนักงานอุบลราชธานีนะครับ
วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ณ ลานเทียนบริเวณริมห้วยวังนอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายเกรียงกันตินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยร้อยตรีสระมงคล มงคระสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และนางธนพร ผุ่นเพิ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี ให้เกียรติร่วมกันเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานใส่ไทยเฟสติวัล ด้วยแนวคิดที่ได้มีการรวบรวมเอาแฟชั่นผ้าไทยพื้นบ้าน ศิลปิน องค์กร หมู่บ้านผ้าไทย มาส่งเสริมพัฒนา และยกระดับให้หัตถกรรมและแฟชั่นไทยสู่สากล โดยการดึงเอาอีสาน SOFT POWER ดนตรี อาหาร ศิลปะ วัฒนธรรม นำมาผสมผสานเข้ากับสิ่งใหม่ นำเสนอความร่วมสมัย เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงผ่านการจัดงานในรูปแบบเฟสติวัล สำหรับกิจกรรมภายในงานในครั้งนี้แบ่งการจัดงานออกเป็น 4 โซน ได้แก่โซนที่ 1 ใส่ไทยแฟชั่นวิลเลจ เป็นโซนเวิร์กช็อปและ talk ในรูปแบบหมู่บ้านทอผ้า เรียนรู้แฟชั่นไทย และวัฒนธรรมอีสานอย่างสร้างสรรค์ กับการ craft workshop และการบรรยายให้ความรู้ การเรียนรู้การทอผ้าและออกแบบไทย craft สร้างสรรค์ และการจำลองวิถีชุมชนในพื้นที่ โซนที่ 2 ใส่ไทยอาร์ต จุดถ่ายภาพ Art Installation สุด cool ใส่ความเท่ให้ผ้าไทย กับการนำผ้าไทยมาทำงานอาร์ต สร้างสรรค์งานศิลปะที่สวยงาม มาจัดแสดงให้ได้ชมภายในงาน นอกเหนือจากความอาร์ตแล้วในแต่ละวันยังมีการแสดงแสงสีเสียง วันละ 2 รอบ เพิ่มบรรยากาศให้เต็มอิ่มมากขึ้นภายในงาน โซนที่ 3 ใส่ไทยไลฟ์สไตล์มาร์เก็ต โซนจัดจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มของที่ระลึกจากชุมชน และผลิตภัณฑ์หัตถกรรมสินค้าพื้นเมืองมากกว่า 50 บูธ โซนที่ 4 ใส่ไทยฟันสเตจ โซนเวทีหลัก ได้จัดให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นให้ได้ชมกันในแต่ละวัน รวมถึงมีดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงมาร่วมสร้างสีสันและความสนุกตลอดระยะเวลา 4 วัน อาทิเช่น วงอินดิโก้ สงกรานต์รังสรรค์ เจสเซสเตอร์ และฟักกิ้งฮีโร่ เป็นต้น และสำหรับพิธีเปิดในวันนี้ได้จัดให้มีไฮไลท์การเดินแฟชั่นโชว์จากดีไซเนอร์ชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานีมาให้ได้ชมกันด้วย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้ร่วมสนุกกับกิจกรรม ใส่ชุดผ้าไทย ร่วมงานใส่ไทย เปิดวาร์ปติดแฮชแท็กใส่ไทยเฟสติวัล โพสต์เฟซบุ๊กโชว์ภาพขึ้นจอยักษ์ในงาน ไม่พอยังรับสิทธิ์ฟินฟรี รับคูปองส่วนลดแทนเงินสดสำหรับใช้กับร้านค้าภายในงาน และเปิดโอกาสให้ทุกท่าน ทั้งในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง ได้เข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีในระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ ลานเทียน บริเวณห้วยวังนอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
การนะฮะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะคะถ้างั้น